สวัสดีครับ วันนี้นะครับครูศรจะมา วาดรูปต้นไม้นะครับ ต้นไม้เนี่ย เดิมๆมันมีอยู่แล้วแต่เป็นต้นเล็กนะครับเดี๋ยวอยากให้เป็นต้นใหญ่นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ก็จะใช้สี น้ำตาลนะครับ สีน้ำตาลเป็นสีกลางนะครับ ก็ ลงเป็นต้นไม้ เป็น ลำต้นตรงกลางเลยนะครับ ก็ลงไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากนั้นครับก็เอาสีน้ำตาลนี่แหละครับมาผสมกับสีขาว ลงด้านหนึ่งนะครับ ที่ ต้องการให้แสงมันเข้านะครับ ก็คือเป็นด้านที่รับแสงนั่นเองนะครับ ก็ผสมสีขาว สีน้ำตาลเดิมเนี่ยผสมสีขาวแล้วก็ลงไป อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ที่ตรงข้ามกับแสงก็เป็นเงา ก็จะเอาสีดำ มาผสมนะครับ กับสีน้ำตาลเดิม ก็ตัดลงไปก็กลายเป็นเงานะครับ ตรงไหนที่อยากให้เป็นส่วนที่มืดก็ ลงไปนะครับ ตรงต้นไม้ที่เป็นปุ่ม ก็สามารถที่จะใช้สีคำมืดๆทึบๆเนี่ยลงไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็ส่วนไหนที่ว่าต้องการ ให้มันทึบให้มันรูเป็นรูโหว่ลงไปก็สามารถลงสีดำได้นะครับ ต่อไปก็เอาสีขาว มาผสมกับสีน้ำตาล ใช้สีน้ำตาลนิดเดียวนะครับ ก็ลงไปก็กลายเป็นแสงที่รับเข้ามานะครับ ก็จะเห็นเป็นต้นไม้เป็นทรงกลมๆได้เลยนะครับ